สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนEP นี้นะพี่ครับนะวันนี้ก็เป็นวันสืบพยาน นะครับเนาะ ของไหลกับดำ นะครับวันนี้ก็เป็นคดี ที่ดำนะครับฟ้องหมิ่นประมาทไหลในคดีที่2ก็เป็นช่วงนัดสืบพยานกันวันนี้ ก็เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังทุกท่านครับ วันนี้นะขอเสือกนิดนึงนะครับเรื่องคดีนี้ก็ ดำดูแล้วดูดำดูเหมือนจะคึกคืนนะดำดูเหมือนจะมั่นใจนะ ดูเหมือนจะมั่นใจในคดีนี้ ส่วนเรื่องคดีนั้นเราไม่ก้าวล่วงเข้าไปยุ่งนะครับว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะอะไรยังไงนะครับทุกท่าน ก็ แต่วันนี้ผมเห็นอีดำแล้วผมหมั่นไส้นะครับ ผมหมั่นไส้ นะ เมื่อคืนนี้ก็มีการนัดแนะกับทนายกัน นั่งเตรียมกันนั่งอะไรกัน เราก็รู้อยู่แล้วครับนิสัยสไตล์ของดำก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนที่จะขึ้นศาลต้องมีการเตรียมการอะไร ก็เหมือนกับคดีใหญ่นะครับนะเหมือนคดีใหญ่จะมีการเตรียมจะมีการอะไรกัน นะครับ จะมีการเตรียมมีอะไรกันนะครับนะก็ ไหลมันก็สู้นะไหลมันก็สู้อ่ะ นะนี่ก็เข้าใจฟิลมันอ่ะมันก็ต้องสู้อ่ะ นะถึงว่าผลจะออกมาจะเป็นยังไงนะครับแต่มันก็ต้องสู้นะในวันนี้ ในคดี ที่มันถูกฟ้องเนี่ยนะ แต่ มาดูเรื่องของการจิตสำนึกคนเรานะครับสายเลือดเดียวกันพี่น้องกันในนิทานเรื่องนี้ มันเล่นกันแรงขนาดนี้มันเอาขนาดนี้ มันไม่สนใจเลยนะครับมันจะเอาไหลเข้าคุให้ได้เลยนะครับ เรื่องฟ้องหมิ่นหรือเรื่องบุกรุก สวนยางน้อยอะไรก็ดี เราได้เห็นจิตใจของผู้หญิงคนนี้มันใจแคบมากเป็นคนใจแคบแล้วก็เป็นคนใจดำกับครอบครัวกับเครือญาตินะครับเก่งครับเก่งกับเครือญาติ นะครับเก่งกับเครือญาตินะครับ ผู้หญิงคนนี้สิครับนะคือเป็นคนใจดำอ่ะ ไม่รู้จักคำว่าพี่คำว่าน้องไม่สนใจฟ้องกูจะฟ้องกูจะเอาไว้ไหล เข้าคุให้ได้ นะ กูจะเอาไหลเข้าคุให้ได้ คือกูไม่สนใจใครกูไม่อะไรใครกู สู้นะกูสู้ กูจะสู้เอาให้ไหลแบบจมพินาศเลยอ่ะ มันทำให้เราเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่แบบใจดำ นะครับ เป็นผู้หญิงที่ใจดำนะครับแล้วก็ ไม่สนใจใครหรอกครับกูแค้นอะแค้นทำไมถึง แค้นไหลขนาดนั้นเนี่ยสิผมจะมาเล่าให้ฟังว่า ทำไมมันต้องแค้นไหลขนาดนั้นก็คือหนึ่ง ไหลมันรู้เรื่องนะรู้เรื่องส่วนตัวของมัน แล้วก็รู้เรื่อง หลายๆเรื่องในตัวมันนะคือไหลนี่คือตัวจี๊ดเลยที่ทำให้มันเจ็บ ทำให้มันเจ็บใจที่สุดเลยจริงๆอันนี้จริงๆนะ ไหลคือตัวตึงอ่ะของมันอ่ะคือชอบเอาความลับของมันมาเปิดเผย นะครับชอบเอานิสัยส่วนตัวความลับมาเปิดเผย แล้วก็เอาเรื่องคดีมาพูดอะไรอย่างเงี้ยมัน ก็เลยไม่พอใจมันก็เลยแค้น แล้วบวกกับพ่อแม่รักได้ไหลมากใช่ปะ พ่อแม่ บวกกับพ่อแม่รักไอ้ไหลมากไอ้ไหลมันก็ อีดำก็เลยไม่พอใจ ยังหนักเลยนะครับยังหนักเลยที่ผมทราบข่าวมาว่าที่ดำไม่พอใจว่าเพราะเรื่องนี้แหละ มันก็เลยแค้นฝังหุ่นนะครับแค้นฝังหุ่นไม่สนใจใคร ใครจะอะไรยังไงกูไม่แคร์กูไม่สนใจกูจะต้องแบบว่า เอาให้ได้อะกูจะเอามึงให้ลงอ่ะกูไม่แคร์แล้วนั้น นะครับ วันนี้ทุกท่านครับมันก็ทำให้เราได้เห็นอะไรมากมาย นะครับมันทำให้เราได้เห็น อุปนิสัยของอีดำ วันนี้ก็ไปกับพยานปากเอกครับนะก็พยานปากเอกก็คือไอ้ช่างศอกครับไปทั้งคู่นี้ครับ ไอ้ช่างศอกก็เป็นพยานทุกคดีนะเพราะได้เงินไง เป็นพยานทุกคดีทุกนัดนะ นายช่างศอกนี่คือพยานปากเอก เมื่อก่อนนี่เป็นป้าถุงแต่วันนี้ป้าถุงก็เริ่มห่างออกมานะครับป้าถุงก็เริ่มห่างออกมา ผู้ช่วยจอร์จก็เริ่มห่างออกมาทุกวันนี้ก็ไม่มีพยานใครก็นอกจากว่าไอ้ช่างศอกนะครับไอ้ช่างคืบเนี่ยครับเป็นพยาน นะครับ นะเป็นพยานให้ ก็ไอ้ช่างคืบนี่ก็ไม่มีอะไรครับนะเงินอย่างเดียวเพื่อเงิน นะครับเพื่อเงินอย่างเดียว นะครับ นะครับถามเพื่อเงินก็ยังอยู่คนเดียวครับไอ้ช่างคืบที่มันอยู่ก็มันมึน ไอ้คืบมันมึน แล้วก็คนอื่นก็ถอยหมดแล้วอยู่เพื่อเงินไอ้ช่างคืบอ่ะ เพราะอะไรเพราะแม่แม่ดำให้เยอะเลยครับแม่แม่ดำให้เงินเยอะ ก็เลยต้องอยู่เพื่อเงินนะครับเงินตัวเดียวที่ทำให้ช่างคืบเนี่ยอยู่จนถึงทุกวันเนี่ยแต่คนอื่นก็ถอยไปหมดแล้วครับเขาห่างหมด เพราะว่าใครอยู่ใกล้ก็มีแต่เรื่องมีแต่ปัญหา นะ มีแต่เรื่องมีแต่ปัญหานะครับใคร อยู่ด้วยนะครับก็ มีแต่คดีฟาร์มมีแต่ฟาร์มวุ่นวายเข้ามา แต่ช่างคืบมันก็ไม่สนใจกูได้เงินอ่ะ กูได้เงิน นะครับจะเป็นคดีไหนกูก็เป็นพยานให้หมดนะครับพยานปากเอก นะครับก็มีช่างคืบเนี่ยครับนะ ก็คงมีการเตรียมกันนะครับนะเตรียมกันว่าเนี่ยเนี่ยคลิปเนี่ยคุณฟังแล้วคุณเข้าใจว่าอย่างไง แล้ว ดำเนี่ยเสียหายตรงไหนก็ต้องมีการสืบกันผมรู้สไตล์ ของทนายของดำนะรู้สไตล์ดีอ่ะ เข้าใจไหมครับสืบพยานเนี่ยนะครับพยานคงไม่สืบอะไรเยอะนะครับ นะครับก็คงสืบว่านี่คุณรู้ใช่ไหมคุณฟังคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเป็นใคร คุณเข้าใจความหมายว่าเป็นใครพยานบอกเป็นดำครับเป็นแม่กาดำครับก็ จะสืบให้ศาลเห็นแหละและคอยดูนะ ผมเดาไม่ผิดเลย ทนายอินฟูคนนี้ก็จะเอาคลิปนู้นคลิปนี้ ที่ไหลเนี่ยออกมาด่าดำเนี่ย ถึงแม้มันจะไม่ได้เอ่ยชื่อหรอก แต่ทนายอินฟูคนนี้จะสื่อให้ศาลเห็นว่า พฤติกรรมของไหลอะนะครับเป็นคนที่ชอบด่าคน ชอบด่าพี่ด่าน้องเข้าใจไหมครับชอบด่าคนชอบด่าพี่ด่าน้อง คือ ทั้งที่คลิปนั้นไลฟ์นั้นไม่ได้เอ่ยชื่อดำเลยนะ แต่ทนายอินฟูเนี่ยก็พยายามสื่อให้ศาลเห็น นะครับเรามองออกครับว่าทนายอินฟูสู้ยังไงนะครับเรามองออก นะครับทนายอินฟูก็จะสื่อให้ศาลเห็นแหละว่าเนี่ยเขามีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ด่าไม่เลิกแล้วก็ ดูหมิ่นดูถูกครอบครัวนะครับ ก็ จะประมาณนี้ทุกท่านผมรู้มืออ่ะรู้มืออินฟูอ่ะคือจะเอาคลิปนู้นคลิปนี้มาโยงมั่วแหละครับผมรู้ในการทำงานผมรู้หมดแหละก็เคยสู้กันอยู่ นะครับก็จะเอาคลิปนู้นคลิปนั้นคลิปนี้ มาสู้กันเอามาให้ศาลใครฟงเห็น ว่าเนี่ยมีพฤติกรรมที่ยังไม่เลิก ด่าอะไรแบบนี้ ทั้งที่ไอ้ไข่ก็ไม่รู้จะพูดถึงเรื่องใครไม่รู้นะ ทองหยิบอีทองหยอดไหนก็ไม่รู้ แต่อินฟูก็จะเอาหมดแหละนี่คือสไตล์การทำงานของอินฟูเรารู้ นะครับรู้หลายคนมองว่ามันไม่มีผลแต่จริงๆแล้วมันมีนะครับมันมีผล นะครับศาลก็จะเล็งเห็นว่าคนนี้แม่งปากจัดปากไม่ดีอะไรเงี้ย ศาลก็จะเล็งเห็นชอบด่าชอบอะไรเงี้ย มันก็จะมีผลคดีครับผมดูแล้วนะครับคดีนี้นะผมไม่ฟันธงนะว่ารอดหรือไม่รอดผมไม่ฟันธงนะครับว่าไหลจะรอดหรือไม่รอด แต่ผมรู้ว่าอินฟูเนี่ยจะไปแนวไหน นะครับถ้า ทนายไหลรู้ไต่รู้อะไรก็จะ สู้ได้แต่ว่าถ้าไม่รู้ไต่ก็เรียบร้อยอะ หนักเลยอะนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับทุกท่านครับสวัสดีครับ